นอกจากสะใภ้ทั้งสองมีปัญหากัน อันเนี้ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยมีปัญหากันด้วยตามมา เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งไหมที่เจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยหลังจากที่ออกจากราชวงศ์อังกฤษเขาได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งน่าสนใจมาก Spare คนถ้าเกิดว่าไม่ได้ตีความว่า Spare คืออะไรจะเฉยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงใช้คำว่า Spare เพราะ Spare ความหมายของมันเนี่ยคือเขาต้องการจะสื่อให้ว่าเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอะเกิดมาเขาคือตัวสำรองของราชวงศ์หรือของครอบครัว คนจะเข้าใจว่าเจ้าชายแฮร์รี่เป็นคนเขียนเอง แต่จริงๆอะไม่ใช่เขาจ้างนักเขียนคนหนึ่งชื่อ J.R. Moehringer จ้างในราคา 1 ล้าน US ดอลลาร์
ก็ประมาณ30 ล้าน
ใช่ เขาไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าชายแฮร์รี่แล้วเขียนนะ เขาไปฟังจากบทสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็นำมาเรียบเรียงบวกกับบุคลิกลักษณะของเจ้าชายแฮร์รี่ หนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วเขาเรียกว่า autobiography หรืออัตชีวประวัติ ซึ่งจริงๆจะต้องเขียนด้วยตัวเอง แต่เจ้าชายแฮร์รี่ไม่ได้เขียนเอง ความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นการเล่าตอนจบก่อน แล้วค่อยเล่าย้อนอดีตไป คือเปิดมาเนี่ยเจ้าชายแฮร์รี่เขาเล่าในเรื่องของคุยกับคุณพ่อของเขานั่นก็คือ King Charles ปัจจุบัน แล้วก็เจ้าชายวิลเลียมพี่ชายของเขา เขาคุยกันว่าเขามี plan ที่ออกจากราชวงศ์อังกฤษ แล้วก็เล่าไปถึงเรื่องของการที่เจ้าชายแฮร์รี่เคยร่วมกองทัพอังกฤษ นอกจากนั้นเจ้าชายแฮร์รี่ยังเล่าถึงความสัมพันธ์ของครอบครัว เรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ยคือ คนทั่วโลกรู้อยู่แล้วว่าเคทกับเมแกนเจ้าหญิงเคทที่เป็นภรรยาของเจ้าชายวิลเลียม มีปัญหากับเมแกนที่เป็นภรรยาของเจ้าชายแฮร์รี่
อือฮึ
เจ้าชายแฮร์รี่เล่าให้ฟังว่าเคททำให้เมแกนร้องไห้ และเป็นคนยุยงให้เจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยแต่งชุดนาซีในวันฮาโลวีน ซึ่งมันเป็นชุดที่น่าอับอาย แล้วมันมีอีกหลายสาเหตุที่แบบว่าเกิดความระหองระแหงระหว่างเคทแล้วก็เมแกนคิดว่าเคทกับเมแกนจะกลับมาดีกันได้ไหม
คิดว่าน่าจะ
ห้ามพลาดนะครับ วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะครับสำหรับน้อง ๆ คนไหนที่สนใจไปเรียนต่อต่างประเทศ พบกับตัวแทนของมหาวิทยาลัยและสาขาให้เลือกกว่า 50 สาขานะครับ กับงาน Joint Master Open House and Education Fair ครับ Joint Master ไม่ใช้ IELTS ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเป็นกลุ่มมันอุ่นใจกว่า แล้วพบกันวันที่ 16 กุมภาพันธ์บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง